SUN จัดกิจกรรมบริจาคโลหิต ช่วยเหลืออีกชีวิตได้ก้าวต่อ แบ่งปันสิ่งที่ดีเพื่อสังคม บริษัทซันสวีทจำกัดมหาชน หรือ SUN ผู้ผลิตและจำหน่ายข้าวโพดหวานแปรรูป และผลิตภัณฑ์แปรรูป สินค้าเกษตรอื่น ๆ ภายใต้ตราสินค้า เค ซี นำพนักงานร่วมบริจาคโลหิต ให้แก่งานธนาคารเลือดโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือแบ่งปันสิ่งดีๆให้สังคม รณรงค์ให้เกิดการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่อง แก้ปัญหาโลหิตขาดแคลน และรองรับการช่วยเหลือผู้ป่วยในโรงพยาบาลได้อย่างยั่งยืน เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อาคารสำนักงานบริษัทซันสวีทจำกัดมหาชน นายวิชัยเหล่าเจริญพรกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร SUN เปิดเผยว่า บริษัทมุ่งเน้นการขับเคลื่อนธุรกิจอย่างยั่งยืน ธุรกิจตามแนวคิด อี เอส จี ทุกมิติทางสังคม สิ่งแวดล้อม และบรรษัทภิบาล ให้สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศราทินนา รายงาน